ริกอยากเป็นเชฟที่มีชื่อเสียง แต่โรงเรียนสอนทำอาหารรับเฉพาะผู้สมัครที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น เจฟ พี่ชายของริกมีอายุมากกว่าริกถึงสองเท่า รูทน้องสาวของริกอายุน้อยกว่าเจฟสองเท่า เธออายุครบ สิบแปด ปีในปีนี้ เอาล่ะเชอร์ล็อก ริกจะสามารถสมัครเรียนโรงเรียนในฝันของเขาในปีนี้ได้ไหม ได้สิ เขาอายุ สิบแปด ปี ริกและรูทอายุเท่ากันเพราะเป็นฝาแฝด ริกเตรียมเอกสารทั้งหมดสำหรับโรงเรียนสอนทำอาหาร แต่เขายังต้องมีประสบการณ์การทำงานและรับรองเพื่อเข้าโรงเรียนนี้ เขาเจอโฆษณางานสามงาน บิลมีร้านอาหารเล็กๆบนชั้นสี่ของห้างสรรพสินค้าในท้องถิ่น เขาต้องการให้คนมาช่วยในครัว ฮอลลี่เสนอให้ริกเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่ร้านซูชิสุดหรูของเธอ แต่ก่อนอื่นจะต้องจ่าย สามร้อย ดอลลาร์สำหรับฝึกสองสัปดาห์ แซมต้องการผู้ช่วยในร้านก๋วยเตี๋ยวของเขา มีเพียงข้อเสนอเดียวเท่านั้นที่เป็นของจริง คุณบอกได้ไหมว่าข้อเสนอไหน ไม่มีชั้นสี่ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ภาพของฮอลลี่ห้อยอยู่ที่หน้าต่างร้านอาหาร และมันเขียนว่ามิจฉาชีพ ดังนั้นริกควรเลือกแซม แซมชอบทักษะและประวัติของริก แต่เขาต้องการทดสอบสติปัญญาของริกก่อนที่จะจ้างเขา นั่นเป็นเหตุผลที่เขาให้รายการส่วนผสมแก่ริก และขอให้เขานำมาจากตู้เก็บอาหารของคาเฟ่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะรายการของแซมเป็นรหัส คุณช่วยริกหาวัตถุดิบทั้งหมดได้ไหม นี่คือส่วนผสมแรก ฉันพยายามอยู่ข้างๆมัสตาร์ดคู่หูของฉันเสมอ ฉันคืออะไร คุณเดาได้ไหม ฉันคือซอส นี่คืออันต่อไป เพื่อนสนิทของฉันคือเนยถั่ว ฉันคืออะไร ส่วนผสมที่สองคือเยลลี่ ฉันเป็นวงที่อร่อยตอนทอดหรืออบเท่านั้น ฉันคืออะไร คุณเดาได้ไหม ฉันคือโดนัท ฉันเป็นนก ฉันเป็นผลไม้ และฉันเป็นคนในเวลาเดียวกัน ฉันคืออะไร กีวี ส่วนใหญ่ฉันมักจะอยู่เคียงคู่ผักและของว่างที่อยู่ข้างๆ ฉันคืออะไร ฉันคือซอสดิป ก็นะ ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันเป็นถ้วยที่ไม่ได้ไว้ใส่น้ำ ฉันคืออะไร ผมกำลังพูดถึงคัพเค้กอยู่ เป็นสระน้ำเล็กๆที่มีกำแพงสองชั้นล้อมรอบ ชั้นแรกเป็นสีขาวและนุ่ม ส่วนอีกชั้นหนึ่งมีสีเข้มและแข็งท่ามกลางสนามที่มีหญ้าสีน้ำตาลอ่อนพร้อมเส้นของหญ้าสีเขียว สิ่งนี้คืออะไร มันคือมะพร้าว มันยากที่จะกัด และคุณสามารถเคี้ยวฉันนานๆได้ถ้าฉันแห้งเกินไป ฉันคืออะไร และคำตอบที่ถูกต้องคือเนื้ออบแห้ง ฉันเป็นผักสีเขียวที่ดูเหมือนต้นไม้เล็กๆ ฉันคืออะไร คุณเดาได้ไหม บรอกโคลีไง ง่ายที่สุดแล้วนะเนี่ย บางช่วงพวกมันเป็นสีเขียว บางช่วงพวกมันเป็นสีน้ำตาล แต่ทั้งสองช่วงนี้กลับทำให้ฉันไม่พอใจ แต่ในระหว่างช่วงเวลาสั้นๆ พวกมันสมบูรณ์แบบและเป็นสีเหลืองจึงทำให้ฉันยิ้มได้ พวกมันคืออะไร ผมแน่ใจว่าคุณเดาได้ว่าพวกมันคือองุ่น หลายคนสับสนฉันกับผัก แต่จริงๆแล้วฉันเป็นผลไม้ ฉันเป็นสีแดงเมื่อสุก และฉันถูกหั่นบางๆและเสิร์ฟบนเบอร์เกอร์ ฉันคืออะไร มะเขือเทศไงล่ะ ฉันเป็นห้องประเภทที่คุณไม่สามารถเข้าหรือออกได้ ฉันเติบโตขึ้นมาจากด้านล่างของพื้นดิน ฉันสามารถเป็นพิษหรือเป็นของอร่อยได้ ฉันคืออะไร คุณเดาได้ไหม ทั้งหมดนั้นก็หมายถึงเห็ดไงล่ะ คุณทิ้งข้างนอกของฉันและคุณใช้ด้านในของฉันปรุงอาหาร จากนั้นคุณก็กินฉันจากด้านนอกและโยนสิ่งที่อยู่ข้างในทิ้งไป ฉันคืออะไร คำตอบที่ถูกคือข้าวโพด ฉันเป็นอาหารประเภทที่มัมมี่ชอบกิน ฉันคืออะไร อาหารแรป โอ้ เอาจริงดิ ถึงเวลาของส่วนผสมสุดท้ายแล้ว ฉันใส่เสื้อคลุมสีแดงและมีก้อนหินอยู่ในคอ ฉันคืออะไร ฉันคือเชอรี่ เยี่ยมมาก ริกได้นำส่วนผสมทั้งหมดมา แซมจ้างเขาทันทีและขอให้เขารับออเดอร์ ริกเห็นลูกค้าสามคนในคาเฟ่ แต่มีเพียงคนเดียวในนั้นที่เป็นมนุษย์จริงๆ คุณรู้ไหมว่าเป็นใคร ผู้หญิงคนนี้มีเหงือกเหมือนปลา เธอเป็นนางเงือก และผู้ชายคนนี้สวมกางเกงขายาวแทนที่จะเป็นเสื้อเชิ้ต และเขากำลังพยายามจ่ายเงินด้วยเปลือกหอย มันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มาจากดาวดวงนี้ มีคนขโมยกล่องทิปจากคาเฟ่ของแซม ไม่นานนัก ตำรวจก็มาถึง ริกบอกว่าเขาเห็นแค่ด้านหลังของโจรเท่านั้น เขารู้ว่าเป็นผู้หญิง วันรุ่งขึ้น เกิดการขโมยขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ยามสามารถปิดทางออกได้ ตำรวจมาถึงไวมาก เขาเห็นผู้หญิงสี่คนในคาเฟ่ คุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นขโมย คนนั้นคือแพม เธอเป็นคนเดียวที่ใส่รองเท้าที่เหมาะสำหรับวิ่ง ตำรวจเกือบจับแพมได้แล้ว แต่เธอหลบหนีไปได้ ริกวิ่งตามเธอไป และสังเกตเห็นว่าเธอแอบเข้าไปในโรงเรียน ริกเดินตามเธอไป เขาสังเกตเห็นเสื้อฮู้ดของแพมที่ประตูบานหนึ่ง เขาจึงเข้าไปในห้องเรียน ริกเผชิญหน้ากับผู้หญิงสี่คนที่หน้าเหมือนแพม คุณช่วยเขาหาแพมตัวจริงได้ไหม เธออยู่ตรงนั้น เธอไม่มีหนังสือหรือปากกาบนโต๊ะเลย สองเดือนต่อมา แซมให้การรับรองแก่ริกในการสมัครในโรงเรียนทำอาหาร และตอนนี้เขาต้องสอบ ที่ริกต้องทำคือซุปแสนอร่อย มีสาวสวยอีกสามคนกำลังทำการทดสอบแบบเดียวกันกับเขา เขาโอเคกับพวกเธอทุกคน แต่มีเพียงหนึ่งคนในสามคนที่น่าไว้วางใจที่สุด คุณบอกได้ไหมว่าคนไหน เจนนี่มีขวดยาพิษอยู่ท่ามกลางขวดเครื่องเทศของเธอ ฟิโอน่าใส่หมุดลงไปในซุปของเธอ มันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากเช่นกัน เคลลี่ไม่ได้ทำอะไรผิด เธอดูค่อนข้างน่าไว้วางใจ หลังจากการทดสอบซุป ริกได้ภารกิจใหม่มาทำ เขาต้องบอกว่าคัพเค้กชิ้นไหนอยู่ตรงกลางถาด คุณช่วยเขาได้ไหม ชิ้นสีชมพูไง นี่คือภารกิจต่อไป มาการองชิ้นไหนอยู่ตรงกลาง ชิ้นสีม่วงไง เยี่ยม แล้วถาดนี้ล่ะ คุณบอกได้ไหมว่าคุกกี้ไหนอยู่ตรงกลาง อืม นี่ไง ริกชวนเคลลี่ไปทานอาหารเย็น มันเป็นเดทแรกของพวกเขา เขาอยากสร้างความประทับใจให้เธอและทำอาหารเย็นด้วยตัวเอง เขาทิ้งจานทั้งหมดไว้ในครัวและขึ้นไปอาบน้ำที่ชั้นบนก่อนที่แคลลี่จะมาถึง แต่เมื่อริกกลับมาที่ครัว เขาพบว่ามีคนกินอาหารหมดไปแล้ว เขาสอบปากคำผู้ต้องสงสัยสามคน รูทบอกว่า ฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ ฉันไม่กินหลังห้าโมงเย็น พ่อของริกกล่าวว่า
พ่อใช้เวลาทั้งเย็นนอกบ้านเพื่อเอาใบไม้แห้งออกจากหลังคา
เจฟพี่ชายของริกกล่าวว่า เฮ้ย ฉันมัวแต่ฝึกซ้อมทั้งวัน พรุ่งนี้ฉันต้องไปวิ่งมาราธอนนะ ใครโกหก พ่อของริก หลังคายังเต็มไปด้วยใบไม้ และพ่อของริกก็กินอาหารทั้งหมด เคลลี่ชวนริกไปปิกนิกในสวนสาธารณะ พวกเขาเจอจุดที่นั่งสบายสามที่ แต่มีเพียงที่เดียวเท่านั้นที่ปลอดภัย คุณบอกได้ไหมว่าที่ไหน มีเสือภูเขาซ่อนตัวอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ มันจึงไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับปิกนิก และตรงนี้มีงูอยู่ในหญ้า ดังนั้นเขาควรเลือกตัวเลือกที่สอง ริกและเคลลี่คุยกันเรื่องอนาคต ริกสารภาพว่าเขาต้องการเปิดร้านอาหารของตัวเอง เคลลี่ก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน ทันใดนั้นแม่มดที่น่าขนลุกได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา เธอกล่าวว่า คู่รักทั้งสอง ฉันจะให้เงินพวกเธอไปเปิดร้านอาหารถ้าไขปริศนาของฉันได้ ทั้งสองตกลง เธอถามว่าหากไม่มีอาหารจะฟักอะไรออกมาได้ ในเวลาไม่นาน แม่มดก็ต้องมอบกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยเงินดอลลาร์มากมายให้พวกเขา พวกเขาตอบว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือความหิว ริกและแคลลี่กำลังกลับบ้าน แต่หลงทางในสวนสาธารณะ พวกเขาเดินวนเวียนไปมาหลายชั่วโมงและเหนื่อยมาก ในที่สุดพวกเขาก็พบประตู แต่ยามของสวนสาธารณะได้ล็อกประตูไว้ เพราะมันดึกมากแล้ว แต่โชคดีประตูมีรหัสล็อกพร้อมปุ่มหลากสีเก้าปุ่ม คุณช่วยสองคนนี้เดารหัสหน่อยได้ไหมลองเพ่งความสนใจไปที่สีของโคมไฟในสวนสาธารณะสิ มันคือคำใบ้ ในการเปิดประตู พวกเขาจะต้องคลิกที่ปุ่มสีแดง สีเหลือง และสีม่วง ตอนนี้ริกและแคลลี่เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ พวกเขาต้องหาพื้นที่สำหรับร้านอาหาร ดังนั้นพวกเขาจึงจ้างตัวแทนที่เสนอสามตัวเลือกให้พวกเขา คุณช่วยพวกเขาเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดได้ไหม พื้นที่ที่สองตั้งอยู่ติดกับโรงงานปล่อยสารพิษในอากาศ มันอาจจะไม่สถานที่ที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นร้านอาหาร คุณสังเกตเห็นป้ายนี้ไหม บริษัทก่อสร้างจะรื้อถอนอาคารที่สามในสองสัปดาห์ ข้อตกลงนี้หลอกลวง ดังนั้นควรเลือกพื้นที่แรก มันตั้งอยู่บนถนนที่พลุกพล่านและดูน่าเชื่อถือ ริกและแคลลี่เชิญเพื่อนและนักข่าวมาฉลองการเปิดร้านอาหารของทั้งคู่ พวกเขาเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มแสนอร่อย ทันใดนั้น แขกคนหนึ่งที่ชื่อปีเตอร์ก็เป็นลม ผู้หญิงที่อยู่ในฝูงชนตะโกนว่า ถอยหน่อย ฉันเป็นหมอ เธอตรวจปีแอร์และพบว่าเขาถูกวางยาพิษ ปีเตอร์กินอาหารเหมือนกับคนอื่นๆ และหลังจากนั้นการตรวจสอบอาหารพบว่าไม่มีสารพิษ ริกสอบปากคำผู้ต้องสงสัยสามคน ไทเลอร์พ่อครัวกล่าวว่า
ผมตรวจสอบอาหารทั้งหมดแล้ว มันไม่เป็นไรเลย
แซกกล่าวว่า
ผมเปิดร้านอาหารฝั่งตรงข้ามถนนมาหลายสิบปีแล้ว และเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
ซาแมนธาพนักงานเสิร์ฟกล่าวว่า ฉันไม่ได้แตะอาหารเลย ฉันเพิ่งเสิร์ฟมันเองค่ะ คุณเดาได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แซกจ่ายเงินให้ปีเตอร์และหมอปลอม เพื่อทำลายชื่อเสียงของริกและแคลลี่ เขาจ่ายเงินให้พวกเขาก่อนเย็นวันนั้น แม้การเปิดตัววันแรกจะเป็นอะไรที่ดราม่า แต่ธุรกิจนั้นเป็นไปได้ด้วยดี แคลลี่และริกมีความสุขมาก อยู่มาวันหนึ่งมีผู้หญิงที่กำลังฉุนเฉียวเข้ามาในร้านอาหารโดยอุ้มลูกสาวตัวน้อยของเธอเอาไว้ เธอชี้ไปที่ลูกค้าสามคนและตะโกนว่า นั่นคือพ่อของเธอ ลูกค้ารายแรกบอกว่า ผมไปเกณฑ์อาหารที่ต่างประเทศมาสองปีนะคุณผู้หญิง ผมเพิ่งกลับมา คนที่สองพูดว่า
ผมไม่รู้จักคุณครับ คุณไม่ได้เงินจากผมหรอก ไปหลอกคนอื่นเถอะ
และลูกค้าคนที่สามพูดว่า ฉันเป็นพ่อของเธอไม่ได้ ฉันเป็นผู้หญิง คุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นพ่อที่แท้จริง คนที่สอง ลองดูใบหน้าของเขาดีๆสิ เด็กน้อยและผู้ชายคนนี้มีตาสีฟ้าเหมือนกัน ช่างเป็นร้านอาหารที่มีแต่เรื่องจริงๆ พิษปลอมๆและตามหาพ่อที่แท้จริงหรอ เฮ้ย จองโต๊ะได้แล้วมั้ง